ถ้าคุณเป็นคนโสดช่วงวัย 30 ที่ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องพลาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของ Bridget Jones จากสาวโสดที่ต้องทนฟังคำถาม เมื่อไหร่จะแต่งงาน ไปสู่เรื่องราวความรักสามเศร้า และเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ สาวโสดสุดฮากับชีวิตรักที่วุ่นวาย และการตัดสินใจที่พังไม่แพ้กัน วันนี้คริสNERDหนังจะพาคุณย้อนดู Bridget Jones ทั้ง 3 ภาค เพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะรับชม Bridget Jones Mad About the Boy คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้จะมีการเปิดเผยเรื่องราวของ Bridget Jones ทั้ง 3 ภาค หากใครต้องการที่จะรับชมด้วยตัวเองให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนครับ Bridget Jones's Diary ปี 2001 เปิดไดอารี่ของสาวโสด ในภาคแรกนี้ Bridget Jones สาวโสดวัย 32 ที่เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการวางแผนที่ยิ่งใหญ่ คือการหาสามีให้ได้ และนี่คือคู่แข่งที่เข้าชิงหัวใจของเธอ มาร์ค ทนายสุดเนียบที่เจอกันครั้งแรกก็เรียกเธอว่าผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์เลยสักนิด แดเนียล หัวหน้าจอมเจ้าชู้ที่ขยันหยอดคำหวานใส่เธอแบบไม่มีพัก เกมรักสามเศร้าเริ่มขึ้น และแน่นอนว่านางเลือกผิด และนี่คือฉากในตำนาน มาร์ค ดาร์ซี่ปะทะแดเนียล คลีเวอร์ ฉากต่อสู้ที่ไม่ได้ดูดีเลย แต่โคตรสะใจ
This.
ในท้ายที่สุดของภาคหนึ่ง Bridget Jones ก็ได้คบกับมาร์ค ดาร์ซี่ Bridget Jones The Edge of Reason ปี 2004 เล่ม 2 ของรักป่วนๆ จากภาคแรกที่จบอย่างแฮปปี้ ภาคนี้ Bridget Jones พิสูจน์ให้เห็นว่าการเป็นแฟนที่ดีมันไม่ง่ายเลย
Bridget Jones.
No, I'm Bridget Jones.
และแล้ว ศัตรูตัวฉกาจก็กลับมา แดเนียล เครเวอร์ Bridget Jones โดนหลอกพาไปทำงานที่ประเทศไทย แต่การไปประเทศไทยในครั้งนี้ทำให้ Bridget Jones ถูกจับเข้าคุก เนื่องจากเธอถูกจับที่สนามบินเพราะตรวจพบยาเสพติดในกระเป๋า
It's not mine.
These yours?
Yes.
Jones, Bridget Jones, you come now.
แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ฝีมือของเธอ แต่เป็นแผนของแดเนียล เครเวอร์ Bridget Jones ติดคุกเกือบ1สัปดาห์ และเมื่อทุกอย่างในชีวิตของเธอเหมือนจะจบสิ้นลง มาร์ค ดาร์ซี่ก็กลับมาเพื่อช่วยเธอออกจากคุก
Mark?
You all right?
หลังจากเรื่องราววุ่นๆได้จบลง มาร์คและ Bridget Jones ก็ได้คืนดีกัน และแล้ว มาร์คก็ได้ขอเธอแต่งงาน
Bridget Jones, will you marry me?
หลังจากนั้นเวลาผ่านไป 12 ปี Bridget Jones Baby ปี 2016 Baby ของ Bridget เมื่อเวลาผ่านไป Bridget ก็กลับมาอีกครั้ง และเธอก็ได้พบว่าเธอกำลังจะมีลูก แต่ปัญหาก็คือใครเป็นพ่อของลูกกันแน่ ระหว่างมาร์ค ดาร์ซี่หรือแจ็คหนุ่มใหม่สุด perfect ช่วงเวลา 12 ปีที่ผ่านมา Bridget กับมาร์คต่างมีปัญหาชีวิตกันมากมาย จึงทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกรากัน จึงทำให้ Bridget เลือกใช้ชีวิตแบบอิสระ ใช้ชีวิตแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัว แต่เธอก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำอยู่นั้นไม่ได้ทำให้เธอมีความสุข และแล้ววันหนึ่ง เธอก็ถูกเชิญไปงานศพของแดเนียล เครเวอร์และในวันนั้นเธอก็ได้พบกับมาร์ค ดาร์ซี่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกัน และหลังจากนั้นเธอก็ได้ตรวจพบว่าเธอกำลังจะมีลูก จึงนำมาสู่ปัญหาว่าใครคือพ่อของเด็กกันแน่ จะเป็นมาร์ค ดาร์ซี่หรือแจ็คแฟนใหม่ของเธอ ในช่วงที่เธอใช้ชีวิตแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัว เธอจึงหาทางพิสูจน์ต่างๆ มากมาย จนในที่สุดในวันที่ลูกของบริดเจตกำเนิดขึ้น ก็ได้รู้แล้วว่าพ่อที่แท้จริงของเด็กก็คือมาร์ค ดาร์ซี่ในที่สุดมาร์ค ดาร์ซี่ก็ได้แต่งงานกับบริดเจต โจนส์ซึ่งทั้งคู่อยู่ในช่วงอายุ 40 ปี เป็นเวลาที่ยาวนานกว่าที่ทั้งคู่จะได้แต่งงานกัน ทั้งคู่ต่างรอคอยเวลานี้ ปี 2016 จึงเป็นปีที่บริดเจต โจนส์ได้ทำตามเป้าหมายที่เธอได้ตั้ง ไว้ตั้งแต่
We're really doing this.
ปี 2001 ได้สำเร็จ
No going back now.
We are gathered here to celebrate the union of Bridget Rose Jones and Mark Fitzwilliam Darcy. And by the powers vested in me, I now pronounce you, finally, husband and wife.
คุณคิดว่าชีวิตของ Bridget จะจบลงอย่าง happy ending แล้วเหรอ ชีวิตของเธอมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คุณคิด
In life, there are memories that will never leave us.
I like you very much. Just as you are.
But sometimes those memories are suddenly
Bridget!
all we're left with.
เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี Bridget Jones ก็ไม่ใช่สาววัย 30 อีกต่อไป แต่ตอนนี้เธออายุ 50 และชีวิตก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเลย เธอสูญเสียมาร์ค ดาร์ซี่ และเธอต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องหาทางก้าวต่อไป ถึงเวลาออกเดทอีกครั้ง แต่โลกของการออกเดทตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ใครจะเป็นคนใหม่ในชีวิตของเธอ ความรักครั้งใหม่จะพาเธอไปสู่จุดไหน และความวุ่นวายแบบ Bridget Jones จะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อม Bridget Jones Mad About the Boy สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เครือ Major Cineplex และ SF Cinema ครับ ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปเรื่องราวของ Bridget Jones โดยคริสNERDหนัง และในวันวาเลนไทน์นี้ Bridget Jones เธอจะกลับมาอีกครั้งใน Bridget Jones Mad About the Boy ความรักวุ่นๆของวัยรุ่น 50 แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon 8 เพื่ออัปเดตข่าวสาร และคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง ในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ